ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการ เสียงจากใจไทยคู่ฟ้า ดำเนินรายการโดยจิรยุห่วงทรัพย์ ทุกเช้าวันเสาร์หลังเคารพธงชาติ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากับผมจิรายุห่วงทรัพย์เป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์นะครับหลังเคารพธงชาติ แปดนาฬิกาท่านผู้ชมครับยังอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์อยู่นะครับหลายท่านอาจจะบอกว่าโอ้โหเล่นกันมาหนึ่งสัปดาห์เต็มๆเล่นเอาเป็นหวัดกันไปหลายคนโรคที่มาจากสงกรานต์ก็เยอะนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยเดี๋ยวจะไล่เรียงในช่วงท้ายครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเสาร์ก็จริง สิบเก้า เมษายนแต่สงกรานต์ยังไม่จบเพียงแค่วันนี้ครับยังมีวันไหลอีกหลากหลายพื้นที่เดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังนะครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับท่านนายกรัฐมนตรีเปิดมาวันที่ สิบเจ็ด เมษายนก็ทำงานเลยนะครับ นายกรัฐมนตรีของประเทศมาเลเซียครับได้เดินทางเข้าพบกับนายกรัฐมนตรีเพื่อหารือที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับโดยประเด็นที่น่าสนใจหลากหลายเหลือเกินครับนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรครับท่านให้การต้อนรับดาโตเซรีอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการครับเพื่อติดตามประชุมหารือในความคืบหน้าต่างๆครับแล้วก็การขับเคลื่อนความสัมพันธ์ของสมาชิกในประชาคมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือที่เรารู้จักกันว่าอาเซียนครับประธานอาเซียนในปัจจุบันนั้นก็คือนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียครับอาเซียนผมย้ำอยู่เสมอนะครับมีกว่าหกร้อยล้านคนท่านผู้ชมครับรวมกันเนี่ยถือว่ามันยิ่งใหญ่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับไทยพม่าลาวกัมพูชาเวียดนามมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์บรูไนครับสิบประเทศที่อยู่ในประชาคมอาเซียน นายกรัฐมนตรีหลังจากที่มีการหารือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด่านที่เขาเรียกว่าด่านแห่งใหม่ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาแถวแถวหาดใหญ่นะครับจริงๆแล้วตรงนั้นมีสองด่านนะครับด่านปะดังเบซากับด่านสะเดาด่านสะเดาเนี่ยหลายคนเขาเรียกกันว่าด่านนอกเข้าออกกันเนี่ยโอ้โหรถลาเยอะแยะมากมายเขาก็มาทำด่านอยู่ใกล้ๆครับในประเทศของเราซึ่งดำเนินการก่อสร้างมาหลายปีครับและคาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์ในปีนี้แล้วก็จะเปิดให้บริการได้ครับนอกจากนี้ครับแม่น้ำ โกลกนะครับก็จะเป็นเส้นทางอีกทางหนึ่งที่ทำสะพานข้ามไปซึ่งก็จะเป็นการพูดคุยกันหลากหลายมิติครับหลังจากที่มีการประชุมหารือกันเป็นที่เรียบร้อยครับท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็ให้การแถลงข่าวกับสื่อมวลชนลองฟังผลการประชุมเรื่องของประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียครับ
คุยกันว่า ในเรื่องของอาเซียนเองเนี่ยดูว่าจะมีสามารถรวมพลังกันได้อย่างไรบ้าง เพราะว่าจริงถ้ารวมประชากรในอาเซียนก็ถือว่าเยอะเยอะแล้วก็มีมีมีความแข็งแรงนะคะ แล้วเราก็ดูว่าในเรื่องของแต่ละประเทศเองมีทางออกอย่างไรก็ ก็ทำงานในในแบบส่วนส่วนประเทศแล้วแต่ประเทศไปนะคะ แล้วก็มีการรวมพลังกันของอาเซียนด้วยว่าเดี๋ยวเราจะมีการประชุมอาเซียนเนี่ยในฐานะของท่านอันวาเองที่เป็นแชร์ของอาเซียนในปีนี้ก็อยากจะได้รับความร่วมมือนะคะ ว่าเผื่อมีทางออกทางแก้ไขยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็คุยกันสามเรื่องหลักๆประมาณนี้ค่ะ
การจับมือของอาเซียนนะฮะจะเป็นลักษณะไหนครับสำหรับการต่อสู้ภาษีตรงนี้ครับ
ค่ะจริงๆใน detail ที่ว่าจะเป็นหลักข้อหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยกันในรายละเอียดแบบนั้นนะคะ แต่ว่ามาในเชิงว่าเราคุยกันดูซิว่าเอ่ออันที่เราจะช่วย support กันเนี่ยเราพร้อมที่จะ support ในมุมของอาเซียนไหมคือมุมของกลุ่มอาเซียนไหมซึ่งทางประเทศไทยก็บอกว่าแน่นอนเราพร้อมที่จะร่วมมือกับอาเซียนนะคะแล้วก็จริงๆก็เราเน้นอยู่แล้วนะคะว่าเราไม่เน้นเรื่องความรุนแรงเน้นเรื่องความสงบสุขถ้าเจรจาไหนที่แบบ win-win ได้เราก็พยายามจะทำแบบนั้น
และนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของการที่จะเดินทางไปเจรจาการค้ากับสหรัฐอเมริกาด้วยสื่อมวลชนถามหลายคำถามครับท่านนายกก็ตอบทุกคำตอบเชิญเลยครับ
คิดว่าเอ่อคิดว่าเรามีข้อที่ไปเจรจาต่อรองเนี่ยค่อนข้างเอ่อแข็งแรงนะคะแข็งแรงพอสมควรเลยแล้วก็เรามั่นใจว่ามันจะเป็นเรื่องของการเอ่อบวกบวกทั้งสองประเทศเราเราคิดว่าเราเป็นประเทศเอ่อ ที่ที่ ต้องคุยกันอย่างเขาเรียกว่าอะไรแฟร์ๆนะคะว่าจริงแล้วเราก็สามารถให้ประโยชน์กับเขาได้เช่นกันเขาก็ให้ประโยชน์กับเราได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุยเป็นแนวนั้นมากกว่าเพราะจริงๆแล้วไทยกับอเมริกาเองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันมายาวนานซึ่งอันนี้ก็คิดว่าน่าน่าจะคุยแล้วแล้วเกิดผลดีแน่นอนว่าเราต้องดู ผลประโยชน์ของประเทศเราต้องดูผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเพื่อจะไม่ให้เสียในเรื่องนี้ด้วยอันนี้คือสำคัญมากๆอยู่แล้วทราบทราบว่าต้องเน้นย้ำเรื่องนี้นะคะ
และนั่นก็คือการแถลงข่าวของท่านนายกรัฐมนตรีหลังการประชุมหารือกับนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมครับเราอยู่กันในแผ่นดินเดียวกันที่เรียกกันว่าสมัยก่อนว่าแหลมทองเนี่ยนะแต่ว่าข้ามทะเลไปจนถึงหมู่เกาะฟิลิปปินส์นะอินโดนีเซียแล้วก็บรูไนสามประเทศนี้แม้จะแผ่นดินไม่ติดกับเราแต่ว่าเราถือว่าเป็นประชาคมอาเซียนด้วยกันครับมีตั้งแต่กีฬาเอเชียนเกมนะครับแล้วก็การค้าระหว่างกันเวลาเรามัดรวมกันสิบประเทศเนี่ยเวลาเจรจาต่อรองอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีพลังมากขึ้นครับก็เชิญชวนท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังร่วมกันให้กำลังใจกับประเทศไทยในการแก้ไขปัญหาซึ่งมันเป็นตัวแปรที่บางทีก็ควบคุมไม่ได้นะครับเช่นภัยธรรมชาติตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้แต่วางแผนได้ระยะยาวอย่างกรณีของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ย้ำหลายครั้งเลยครับว่าตั้งแต่ธันวามาเนี่ยเตรียมจะตั้งคณะกรรมการเพราะรู้อยู่แล้วว่าถ้าโดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ยชนะการเลือกตั้งมาเนี่ยจะต้องมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มกราคม ก็จัดการตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาแล้วก็ติดตามสถานการณ์ ยี่สิบ มกราคมโดนัลด์ทรัมป์สาบานตนเข้ารับตำแหน่งครับแล้วก็เมื่อช่วงวันที่สองเมษายนที่ผ่านมานั้นก็ฟ้าผ่าโลกเลยนะครับประกาศขึ้นกำแพงภาษีไทยก็ประชุมกันโดยเฉพาะช่วงสงกรานต์ครับเรียกว่าในไม่กี่วันนี้เนี่ยนะครับก็คงจะได้มีโอกาสพบกับผู้นำระดับสูงของสหรัฐอเมริกาซึ่งจะมีท่านรองพิชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและคุณพิชัยอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือพิชัยนริธภัณฑ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็จะบินไปสมทบครับเพื่อเจรจาความเรียกว่าทำงานในช่วงสงกรานต์เนี่ยท่านรองทั้งสองก็ไม่ได้หยุดเลยนะครับเรียกว่าเตรียมตัวที่จะไปพูดคุยแล้วก็เจรจาในการแก้ไขปัญหาเรื่องของกำแพงภาษีของสหรัฐอเมริกาครับ ท่านผู้ชมครับนอกจากนี้ครับยังมีเรื่องสำคัญก็คือเรื่องที่ไทยจะต้องเจรจาเรื่องการค้านะครับเพราะว่าเรานั้นได้ดุลการค้ากับประเทศสหรัฐอเมริกาค่อนข้างมากนะครับแต่จริงๆแล้วสินค้าหลากหลายที่มีการพูดคุยกันเนี่ยก็อาจจะต้องนำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกามากขึ้นก็เป็นไปได้นะครับเพื่อจะทำให้กลไกของมันเนี่ยเกิดความสมดุลระหว่างกันครับ ไปดูอีกเรื่องนึงครับเรื่องของแหมเวทีทั่วโลกครับเขาให้การชื่นชมนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรของเรานะครับโดยล่าสุดครับนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้นำของโลกที่มีอายุต่ำกว่า สี่สิบ ปีนะครับที่สร้างการเปลี่ยนแปลงของโลกและก็สะท้อนวิสัยทัศน์ในภาวะผู้นำของไทยในสายตาระดับโลกที่ได้รับการยอมรับในเวทีสากลครับโดยมั่นใจครับว่านายกรัฐมนตรีคนนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์โลกใบนี้ให้มีความเจริญรุ่งเรืองครับแล้วก็จะทำให้ประเทศไทยนั้นเปลี่ยนแปลงไปในเชิงบวกได้นะครับ ในการคัดเลือกนี้ครับเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยสิบสี่คนครับที่มีอายุน้อยกว่า สี่สิบ ปีครับโดย The Forum of Young Global Leader นะครับหรือว่า วาย จี แอล เนี่ยประจำปีนี้ครับก็เป็นเครือข่ายผู้บริหารระดับสูงทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชนชั้นนำครับและก็ประชาสังคมทั่วโลกร่วมกันให้คะแนนครับสะท้อนให้เห็นว่าเวทีชั้นนำระดับโลกที่มีคอนเซปต์ในการค้นหาผู้นำคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับในทั่วโลกเนี่ยที่จะทำงานร่วมกันในทุกภาคส่วนเนี่ยนะครับเป็นคนที่เขาเรียกเป็นผู้มี คุณค่าในการเปลี่ยนแปลงของโลกว่างั้นนะครับ ขณะเดียวกันครับนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรครับได้รับการยอมรับและยกย่องในการมีภาวะผู้นำและวิสัยทัศน์ครับที่เชื่อกันว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในการบริหารราชการแผ่นดินของประเทศได้นะครับและก่อนหน้านี้นิตยสารไทม์นะครับนิตยสารไทม์ของสหรัฐเนี่ยนะครับก็เคยให้ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารนั้นติดหนึ่งในหนึ่งร้อยบุคคลผู้ทรงอิทธิพลของโลกอันนี้ก็เป็นเรื่องเมื่อปลายปีที่แล้วแต่อันนี้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับโดย ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นสุภาพสตรีที่มีอายุน้อยที่สุดของไทยและของเอเชียครับเข้ามาบริหารแผ่นดินก็แก้ไขปัญหาทั้งเรื่องของ call center ซึ่งก็มีใครคาดคิดนะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะสั่งการได้อย่างเด็ดขาดฉับไวแม้จะแก้ปัญหายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็อย่างน้อยเดี๋ยวนี้ก็รับโทรศัพท์พวก call center ก็ลดลงนะฮะแต่ก็ยังมีอยู่เดี๋ยวช่วงท้ายๆผมจะบอกอีกนะครับมันมันก็ยังมีพวกคนขออภัยนะครับท่านผู้ชมไม่อยากจะบอกว่าคนชั่วคนเลวนะครับแต่ว่าต้องจัดการคนเหล่านี้ให้หมดไปนี่คือนโยบายของรัฐบาลนะครับนอกจากนี้ครับนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนอกจากเรื่อง call center แล้วการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติเรื่องยาเสพติดก็ยังดำเนินนโยบายสำคัญต่างๆครับเช่นสามสิบบาทรักษาทุกที่นะครับแล้วก็การไปเวทีระดับชั้นนำของโลกเชิญชวนนักธุรกิจระดับโลกที่ผมก็เคยได้ยินแต่ชื่อเสียงนะครับเช่น Google บ้างอะไรต่างๆ Microsoft Microsoft อะไรเนี่ยนะก็ปรากฏว่าให้ความสนใจมาลงทุนในประเทศไทยครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนนั้นจะได้รับทราบถึงผลงานที่ผ่านมาของนายกรัฐมนตรีครับ ท่านผู้ชมครับยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของ โครงการที่มีชื่อว่าคุณสู้เราช่วยจำได้ใช่ไหมฮะคุณสู้เราช่วยล่าสุดท่านผู้ชมครับก็มีการเปิดโครงการขยายเวลาครับอ่าตอนแรกจะจบลงไปตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมนะครับตอนนี้รัฐบาลนั้นก็ขยายเวลาไปจนถึงวันสิ้นเดือนนี้ครับโดยมาตรการคุณสู้เราช่วยเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยสองมาตรการสำคัญได้แก่ลดผ่อนลดดอกอ่าอันนี้ลูกหนี้รายย่อยที่มีสินเชื่อแบบผ่อนชำระนะครับและนอกจากนั้นครับมาตรการจ่ายปิดจบ สำหรับลูกหนี้รายย่อยที่เป็นหนี้เสียนะครับก็คงต้องติดตามรายละเอียดนะครับมีไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ครับท่านผู้ชมที่สนใจหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม ไม่ได้บอกหวยนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สามคือเบอร์โทรของ call center อันนี้ call center ดีนะฮะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีสถาบันการเงินที่สนับสนุนอีกหลากหลายนะครับลองโทรศัพท์เข้าไปสอบถามนะครับคุณสู้เราช่วยขยายเวลาถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้ครับ ไปดูเรื่องของรองจิ๊บศศิการวัฒนจันทร์ครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีวันนี้มีเรื่องน่าสนใจมาฝากเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันศศิการวัฒนจันทร์ค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ จากเหตุการณ์ตึกสตงที่กำลังก่อสร้างในเขตจตุจักรเกิดการถล่มนะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สิบแปด ราย บาดเจ็บและยังไม่พบอีกหลายคนด้วยกันนะคะ หลังเกิดเหตุค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรและรัฐมนตรีอีกหลายท่าน รวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบด้วยตัวเองทันทีค่ะ และพบจุดสำคัญที่น่าเป็นห่วงมากๆ เพราะว่าเหล็กเส้นที่ใช้ในโครงสร้างอาคารหลายรายการไม่ได้มาตรฐาน โดยเฉพาะเหล็กข้ออ้อยขนาด ยี่สิบ และ สามสิบสอง มิลลิเมตรค่ะ จากจุดนี้นะคะ กระทรวงอุตสาหกรรมได้เร่งขยายผลต่อเนื่องในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ภายใต้ยุทธการล้างบางเหล็กเถื่อน โดยได้มีการลงตรวจสอบโรงงานหลายโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่สมุทรปราการ ปทุมธานี ฉะเชิงเทรา ซึ่งก็พบเหล็กไม่ได้มาตรฐานจำนวนมาก หรือว่าบางที่ก็ใช้มอก.ปลอมค่ะ โดยรัฐบาลยืนยันนะคะว่าจะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างถึงที่สุดค่ะ เพราะว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจหรือว่าเรื่องอุตสาหกรรมนะคะ แต่ว่านี่คือชีวิตของคนไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่ยอมให้ใครมามักง่ายไม่ได้เด็ดขาดค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตึกสตง.ไม่ใช่แค่ความสูญเสียทางกายภาพ แต่ว่ามันคือคำเตือนว่าเราต้องไม่ปล่อยให้ใครมาแอบแฝงกับความมักง่าย เข้ามาทำร้ายชีวิตคนไทยด้วยเรื่องเงินเล็กๆน้อยๆอีกต่อไปค่ะไม่เฉพาะแค่เหล็กเถื่อนเท่านั้นนะคะ แต่ว่าขณะนี้รัฐบาลโดยกระทรวงอุตสาหกรรมและทีมสุดซอยค่ะ ได้เร่งกวาดธุรกิจสีเทาที่ทำผิดกฎหมาย เอาเปรียบกับธุรกิจดีๆอย่างเราๆ และทำร้ายชีวิตคนไทย ไม่ว่าจะเป็นการลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรม การนำเข้าสินค้าเถื่อนเข้ามาขายในราคาที่ถูกเกินจริง หรือว่าการที่โรงงานปล่อยมลภาวะ หรือแม้กระทั่งการเผาพืชพันธุ์ต่างๆในที่แจ้ง ซึ่งทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ แต่ว่าโครงการนี้ค่ะจะสำเร็จได้เร็วขึ้นหากทุกๆคนประชาชนทุกคนช่วยกันแจ้งมาค่ะ ผ่านแอปแจ้งอุดนะคะของกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ ซึ่งแอปนี้ก็ใช้ได้ง่ายมากค่ะ เพียงแค่ถ่ายรูปส่งพิกัด แล้วก็ส่งเข้ามาในระบบเลยค่ะ ระบบก็จะทำหน้าที่ส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบทันทีค่ะ และทุกการแจ้งของทุกๆคนก็จะเป็นความลับและสามารถติดตามได้เลยนะคะ ไม่ต้องเดินเรื่องเอง ไม่ต้องเสี่ยง แค่แจ้งเงียบๆก็สามารถเอาผิดคนเหล่านี้ได้ค่ะ เรื่องนี้นะคะไม่ใช่แค่เรื่องของรัฐบาลค่ะ แต่ว่าเป็นเรื่องของคนไทยทุกคนค่ะ ดิฉันขอเชิญชวนคนไทยทุกคนมาร่วมกันเปลี่ยนวัฒนธรรมปล่อยผ่าน ให้กลายเป็นวัฒนธรรม เรายอมถูกเอาเปรียบไม่ได้อีกต่อไปกันค่ะ
ท่านผู้ชมครับร้านอาหารของคนไทยเนี่ยนะครับต้องบอกเลยครับว่าแหมมันน่าสนใจนะผมเนี่ยอาหารขึ้นชื่อของผมก็คือแกงเขียวหวานทานกับขนมจีนราดน้ำปลานิดๆพริกซอยนิดๆหิวเลยนะฮะเช้านี้เมนูขนมจีนที่ผมพูดเรื่องนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับอาหารไทยโด่งดังไปทั่วโลกเลยครับฝรั่งบางค่าถึงขนาดเอาไปเปิดร้านไม่ว่าจะไปในยุโรปไปหาร้านอาหารไทยหาทานได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในประเทศไทยเรารัฐบาลก็ให้การส่งเสริมครับล่าสุดครับคุณคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เชิญชวนผู้ประกอบการร้านอาหารไทยทั่วประเทศไทยเนี่ยนะฮะที่มีเอกลักษณ์ความอร่อยเออหืออร่อยจริงๆเนี่ยนะครับและก็ไปขอรับตาสัญลักษณ์ไทยซีเล็คพูดง่ายๆก็คือถ้ามีตราสัญลักษณ์นี้สมัยก่อนขออภัยที่เอ่ยนะครับเหมือนกับมีแม่ช้อยนางรำอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าฝรั่งเขาอาจจะมีมิชลงมิชลินจริงๆแล้วของไทยเนี่ยไทยก็ต้องสนับสนุนว่ามันอร่อยจริง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชิญชวนครับไปขอตราสัญลักษณ์ที่มีชื่อว่าไทยซีเล็คครับหลักเกณฑ์ง่ายๆครับก็คือเปิดเปิดบริการมาไม่น้อยกว่าหกเดือนมีที่นั่งไม่น้อยกว่าสิบที่นั่งเมนูของร้านอาหารต้องประกอบไปด้วยอาหารไทยไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หัวหน้าพ่อครัวหรือแม่ครัวเนี่ยต้องเป็นคนไทยร้านมีความสะอาดจุดๆๆๆอีกเยอะแยะนะฮะก็มีอีกประมาณสัก สามสี่ ข้อไม่ได้อะไรมากมายนักก็ลองดูนะครับ ปัจจุบันเนี่ยท่านผู้ชมครับมีร้านอาหารไทยที่ได้รับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คแล้วเนี่ยนะครับทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบหก ร้านค้าครับครอบคลุมทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ ง่ายๆครับท่านก็ คีย์เข้าไปใน Google Search นะฮะก็ลอง search คำว่าไทยซีเล็คนะครับหรือจะ ไลน์ Official at Thai Select นะฮะเว็บไซต์ต่างๆเดี๋ยวนี้หาง่ายนะครับเอาเป็นว่าไทยซีเล็คก็แล้วกันนะครับอ่ะน่าสนใจครับ มาดูเรื่องของ call center หน่อยนะครับรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีเปิดปฏิบัติการอย่างเด็ดขาดนะครับไม่จบไม่เลิกวันนี้ก็ยังไม่จบก็ยังไม่เลิกครับเพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยพอจับตรงนู้นมันก็ไปโผล่ตรงนี้ไอ้จับประเทศนี้มันก็ไปแอบอยู่ประเทศนั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะจัดการอีกหลากหลายเรื่องเลยครับโดยเฉพาะพวกที่ใช้ช่องทางทางกฎหมาย นะฮะไปขอวีซ่งวีซ่าการศึกษาแล้วไม่ไปเรียนจริงนะครับอยู่กันยาวๆอันนี้เดี๋ยวจัดให้นะครับท่านผู้ชมครับล่าสุดครับ คุณศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับก็เปิดเผยอย่างนี้ครับบอกว่าศูนย์ปฏิบัติการ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ของกระทรวงดี อีเนี่ยนะครับก็จัดการปราบบัญชีม้าสามเดือนแรกของปีนี้นะครับปิดไปแล้วกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น บัญชีครับวิบัญชีม้านะใครอย่าไปรับไปเปิดบัญชีเชียวนะครับคุกสถานเดียวนะและยิ่งตอนนี้มีพระราชกำหนดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ออกมาด้วยนะครับนวลลรดิตเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูนะครับเพราะว่าขณะนี้ เวลาเราตัดตอนเรื่องของ call center พวกหลอกลวงทางโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆเนี่ยถ้าไม่มีบัญชีม้าเนี่ยนะครับมันก็จะทำยากเพราะมันต้องโอนเงินถูกไหมครับพอโอนเงินไปปุ๊บเราก็ไปไล่เจอโอนไปให้ในกอในขอในกอในขอบอกไม่รู้เรื่องไปเปิดให้คนอื่นก็ก็คุกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงนำเรียนท่านผู้ชมครับว่าพวกออนไลน์พวกโจรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันยังมีอยู่นะครับ โดยเฉพาะช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาครับคุณอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรองโฆษกรัฐบาลเนี่ยนะครับก็เปิดเผยอย่างนี้ครับบอกว่าช่วงสงกรานต์เนี่ย หยุดติดต่อกันหลายวันไอ้พวกมิจจี้เนี่ยนะครับเขาเรียกมิจจี้ใช่ไหมมิจฉาชีพอ่ะ มันก็ยังหลอกอยู่นะแต่มันลดลงนะนี่ผมก็เพิ่งโดนนะครับล่าสุดโทรมามันก็คงไม่ได้ดูเบอร์แล้วถามคุณจิรายุใช่ไหมครับก็ใช่สิครับ คุณจิรายุได้ไปฝากได้ไปถอนเงินจากที่นี่มอบอำนาจไปไหมครับผมก็บอกอ๋อเปล่าครับคุยไปคุยมาวางสายเลยแสดงว่าคำถามคำตอบชุดคำตอบมันไม่ตรงกันก็วางสายแต่ที่สำคัญแน่นอนท่านผู้ชมครับของฟรีไม่มีในโลกนะครับย้ำนะครับห้าเรื่องที่โจรออนไลน์ยังคงทำงานอยู่แม้จะน้อยลงเพราะรัฐบาลปราบปรามอย่างหนักก็ตามนะครับหนึ่ง อ้างเป็นขนส่งธนาคารหรือหน่วยงานราชการ พวกนี้จะส่ง เอส เอ็ม เอส ครับเห็นไหมส่งเข้ามา เอส เอ็ม เอส เนี่ยเยอะแยะมากมายหลากหลายเนี่ยนะแล้วก็อ้างว่ามีพัสดุตกคงตกค้างหรือว่ามีเงินเข้าแล้วก็มีลิงก์ให้กดโน่นนี่นั่นอันนี้ห้ามเด็ดขาดดูปากจิรายุนะห้ามกดลิงก์เข้าไปเด็ดขาดนะครับสอง หลอกจองที่พักตั๋วเดินทางปลอมเดี๋ยวนี้เวลาไปจองแอปพลิเคชันโน่นนี่นั่นนะของจริงบ้างของปลอมบ้างเพราะฉะนั้นก็ระวังด้วย สาม ไปปลอม Facebook บ้างไปปลอม ไลน์ บ้าง Twitter ไอ จี อะไรต่างๆบ้างเนี่ยนะครับแล้วก็อ้างว่าเป็นในกอมาขอในคอในงอหลอกลวงกันว่ากันเถอะเวลาใครมาขอยืมตังค์ผ่าน Messenger Messenger คือในระบบ Facebook เนี่ยนะท่านอนุมานได้เลยครับว่าแหกตาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับหรือใครจะมาโอ้โหอ้อนเจ็บไข้ได้ป่วยก็โทรหากันสิจะไปใช้ช่องทาง Messenger ผ่านทาง Facebook โทรมาผมไม่รับนะครับหลายคนก็ยังทำงานอยู่นะมีทั้ง call center และพวก ไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะอ่ะ สี่ครับ มีการส่งลิงก์เช่นแจกเงินช่วงสงกรานต์รับของขวัญปีใหม่ไทย ส่งมาบอกว่าคุณได้ห้าร้อยบาทบ้างสามร้อยบาทบ้างของฟรีไม่มีในโลกครับไม่มีคนบ้าที่ไหนหรอกท่านผู้ชมครับจะมาแจกตังค์ท่าน ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ไม่มีวันนั้นบอกคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายหรือท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ฟังจิรายุอยู่นะฟังให้ชัดๆนะของฟรีไม่มีในโลกนะไม่มีใครก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาแล้วก็มาบอกท่านหรอกว่าได้อย่างนั้นได้อย่างนี้มันหมดยุคแล้วนะอย่าให้ไอ้พวกมิตรมันหลอกนะ สุดท้ายครับหลอกขายสินค้าช่วงออนไลน์นะครับอันนี้ก็ไปปลอมเพจเช่นสมมติว่าท่านจะซื้อปากกาด้ามนี้เนี่ยเราก็เคยซื้อใช่ไหมยี่ห้อนี้เราก็เข้าไปดูใน Google Search ไปเจอเว็บไซต์เฮ้ยปรากฏว่ามันก็มีจริงนะแต่ว่าตัวสะกดมันไม่เหมือนกันอ่าโอนตังมาเดี๋ยวจัดส่งของให้อันนี้ก็ลำบากนะครับใช้วิธีการสั่งซื้อแล้วเก็บของเก็บเงินปลายทางได้ก็ดีนะฮะอ่ะอันนี้ก็สีฟ้าห้าอย่างนะครับ ไปดูเรื่องของการท่องเที่ยวบ้างครับอือหือสงกรานต์วันนี้วันเสาร์แล้วนะครับวันนี้เป็นวันสงกรานต์วันไหลนะฮะท่านผู้ชมครับแต่ว่าก่อนจะไปดูเรื่องของวันไหลครับ ดูสถิตินักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับเก็บมาตั้งแต่วันที่หกถึงสิบสองเมษายนที่ผ่านมาครับเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยประมาณ หกแสนหกหมื่น กว่าคนนะโอ้โหเยอะจริงๆไม่น่าเชื่อนะครับเมื่อช่วงต้นรายการก็พูดถึงนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียอันดับหนึ่งที่มาเที่ยวเมืองไทยมากที่สุดคือมาเลเซียครับ หนึ่งแสนสองพัน กว่าคนอันดับสองจีนครับ แปดหมื่น กว่าอันดับสามอินเดียครับ ห้าหมื่นห้าพัน อันดับสี่รัสเซีย สี่หมื่น อันดับห้าอังกฤษครับประมาณ สามหมื่นสองพัน โอ้โห อ่ะมาดูสรุปตัวเลขครับตั้งแต่หนึ่งมกราคมจนถึงสิบสามเมษายนที่ผ่านมานะครับนักท่องเที่ยวสะสมทั้งหมดมีสิบล้านคนโอ้โหเยอะนะเนี่ย สิบล้านคนสี่เดือน ผมคิดว่าทั้งปีเนี่ยน่าจะแตะเกือบสี่สิบล้านเป็นไปได้นะปีที่แล้วสามสิบห้าล้านนะ นักท่องเที่ยวมาปีนี้ถ้าไม่มีอะไรอีกนะครับผมคิดว่าแตะสี่สิบล้านเศรษฐกิจก็จะเจริญรุ่งเรืองโชติช่วงชัชวาลอ่ะขอบคุณมากนะครับนักท่องเที่ยวเราก็ เป็นเจ้าบ้านที่ดีครับก็ให้การต้อนรับนะครับไม่ว่าเขาจะเป็นคนชาติไหนยังไงก็แล้วแต่เราเป็นเจ้าบ้านครับบอกทางบ้างอารมณ์อร่วยกันมีรอยยิ้มให้เขาสวัสดีครับสวัสดีค่ะนะครับจริงๆยกมือไหว้คนเนี่ยไม่ยากเลยนะฮะไหว้ต้นไม้กันตั้งเยอะแยะไหว้ของที่มองไม่เห็นกันตั้งเยอะแยะไหว้คนนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำนะครับว่าเราเป็นเจ้าภาพที่ดีและก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีครับไปดูช่วงสุดท้ายครับวันนี้วันเสาร์โอ้ผมก็ไล่เรียงมานะครับว่ามีอะไรบ้างวันไหลพัทยาครับ วันไหลพัทยาวันนี้ตึงโป๊ะแน่นอนนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงค่ำเล่นกันดึกดื่นเลยทีเดียวก็ดูแลวัฒนธรรมของชาติด้วยนะครับที่พัทยาครับ วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ครับวันไหลบางเสร่บางเสร่นี่เลยพัทยาไปเกือบถึงสัตหีบนะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้คนไปเล่นบางเสร่เยอะนะครับพรุ่งนี้จากนั้นครับที่ จังหวัดอื่นๆนะครับก็จะมีผมยกตัวอย่างเช่น ยี่สิบ เมษายนครับวันไหลเคหะบางพลีสมุทรปราการนะครับ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สงกรานต์พระประแดงโอ้โหอันนี้ชาวไทยเขาเรียกไทยรามันนะฮะจริงๆแถวบ้านผมคลองสามวาก็มีวัดไทยรามันอยู่อันวัดแป้นทองนะครับทุกปีเขาก็จะมีพี่น้องชาวมอญแต่งตัวสวยๆน่ารักนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับวันนี้ที่ตลาดไหลโรงสีหน้าตลาดพระโรงสีบางวัวตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดแปดริ้วนะฮะ แล้วก็ที่นครสวรรค์ครับมีไปจนถึงวันที่ยี่สิบที่วัดเกาะหงส์นะครับแล้วก็ที่จังหวัดตราดภาคตะวันออกนะฮะไปจนถึงยี่สิบเอ็ดเมษายนงานสงกรานต์สำราญใจวันไหลเกาะช้างจัดที่สนามบินเล็กเกาะช้างนะครับส่วนที่จังหวัดระยองครับไปจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดก็คือมาบตาพุธนะครับแล้วก็ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าวันไหลปากน้ำระยองที่วัดสมุทรคงคามตำบลปากน้ำอำเภอเมืองระยองนะครับไปที่ภาคอีสานหน่อยท่านผู้ชมครับที่อุบลราชธานีก็มีที่อะไรอ่ะลานที่ว่าการน่าจะที่อำเภอนะครับที่ศาลาว่าการโทษครับศาลาว่าการของจังหวัดอุบลราชธานีครับยี่สิบถึงยี่สิบห้าเมษายนครับแล้วก็ที่ตลาดสดเทศบาลหัวนาอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีก็มีไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามเมษายนครับทั้งหมดนี้คือวันไหลแล้วก็เทศกาลสงกรานต์ครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ดำริไว้ว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับเราจัดใหญ่ที่ท้องสนามหลวงเมื่อวันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าอะไรเนี่ยนะครับก็ถือว่าโอ้โหคนคึกคักมากนะครับแล้วก็จัดต่อเนื่องเป็นปีที่สองปีต่อไปท่านนายกรัฐมนตรีดำริเลยนะครับว่าประเทศไทยต้องเที่ยวได้ทุกปีไม่มี low season ครับถือว่าเป็นเศรษฐกิจสำคัญของประเทศไทยที่เกิดขึ้นนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดินทางมาถึงช่วงท้ายครับท่านใดที่ยังไม่ได้หยุดเลยจะได้หยุดวันนี้วันเทศกาลสงกรานต์วันไหลหลายจุดนะครับก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยแม้สถิติอุบัติเหตุและผู้เสียชีวิตจะลดน้อยกว่าปีที่แล้วในเจ็ดวันอันตรายแต่ก็ต้องลดน้อยต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ทุกคนนั้นกลับมาบ้านพบกับคนที่คนคนที่คุณรักได้ในชีวิตปกตินะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครับรับฟังย้อนหลังได้คีย์คำว่าเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากับผมจิรายุห่วงทรัพย์ขอบพระคุณกรมประชาสัมพันธ์วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับและขอบพระคุณท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับลาไปก่อนครับพบกันใหม่เสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ